3 ปอนด์กำหนด 3 ยกครับ ยอดวิทยาแสงมณีมวยไทยพบกับอับดิฟาทาคาลิฟจากฟินแลนด์
แม่เป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านของ คาลิฟโอ้ยแทงเลยครับ
โอ้โหแทงสวนครับ
แทงสวนเลยนะครับ ไม่มีกลัวครับโอ้ยเรียบร้อยครับหลับเลยครับ
เต็มหน้าครับ
ก้านคอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นก้านคอด้วยหรือเปล่านะครับโอ้โห หลับกลางอากาศเลยครับ แม่รอภาพช้าสักครู่ไวมากนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ครับดูดีๆนะครับ โอ้ยน่าจะเป็นก้านคอครับ เป็นก้านคอครับคุณมารุตเลยหัวไหล่ไปแล้วนะครับ ดูครับ นี่ครับ
โอ้โห
เข้าเต็มคอเลยครับแล้วตามด้วยหมัดครับ แม่ช็อตนี้ยังบังอยู่ครับ หลายๆมุมมาเลยครับยังมีเวลาครับไม่เป็นไรครับ ช่วยกันดูครับ เป็นไม้คู่นะครับ ต้องกลับไปช็อตแรกครับช็อตแรก
กันอีกครั้งครับ นี่ครับโอ้โหไม้คู่ครับ แข้งซ้ายก่อนแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับลงไปนอนครับโอ้โหจังหวะเผลอเลยครับ
นี่ครับ ซ้ายดอกนี้นี่ซอกคอแล้วตามด้วยหมัดนะครับ ก็สวยงามครับดูครับหลายๆมุมครับ เปี้ยงเข้าไปก่อนครับนั่นครับไปตั้งแต่แข้งแล้วนะครับ โอ้โหหลับเลยครับทางด้านของยอดวิทยาคาลิฟโอ้ยแทงเลยครับ
โอ้โหแทงสวนครับ
แทงสวนเลยนะครับ ไม่มีกลัวครับโอ้ยเรียบร้อยครับหลับเลยครับ
เต็มหน้าครับ
ก้านคอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นก้านคอด้วยหรือเปล่านะครับโอ้โหครับดูดีๆนะครับ โอ้ยน่าจะเป็นก้านคอครับ เป็นก้านคอครับคุณมารุตเลยหัวไหล่ไปแล้วนะครับ ดูครับ นี่ครับ
โอ้โห
เข้าเต็มคอเลยครับแล้วตามด้วยหมัดครับ แม่ช็อตนี้ยังบังอยู่ครับ หลายๆมุมมาเลยครับยังมีเวลาครับไม่เป็นไรครับ ช่วยกันดูครับ เป็นไม้คู่นะครับ ต้องกลับไปช็อตแรกครับช็อตแรก
กันอีกครั้งครับ นี่ครับโอ้โหไม้คู่ครับ แข้งซ้ายก่อนแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับลงไปนอนครับโอ้โหจังหวะเผลอเลยครับ
นี่ครับ ซ้ายดอกนี้นี่ซอกคอแล้วตามด้วยหมัดนะครับ ก็สวยงามครับดูครับหลายๆมุมครับ เปี้ยงเข้าไปก่อนครับนั่นครับไปตั้งแต่แข้งแล้วนะครับ โอ้โหหลับเลยครับทางด้านของยอดวิทยา
By way of knockout in round number 1 from the blue corner, Finland, Abdi Fatah Khalif. สุดจริง